อ่าอู่ฮั่นอู่ฮั่น
เออเป็นไงบ้าง
ดีดีใจมากครับผมเพราะว่า เรา ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับชาวจีนด้วยละกันครับผมก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักมากๆทุกคนเลย
อันนี้เราไปเมืองนี้ครั้งแรกเลยไหม
อู่ฮั่นครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง
ร้อนครับ แต่ว่าบ้านเมืองเขาสวยจริงนะครับแบบเหมือนอย่างรูปที่ผมลงล่าสุดของกุชชี่ก็จะถ่ายกับเหมือนเป็นกำแพงเมืองกำแพงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ่ายออกมา feel แบบอยู่มิลานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับบ้านช่องก็แบบดีมาก
จริงๆกัฟก็อยู่กับแบบว่าอยู่กับกุชชี่มาหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะได้ไปหลายๆที่เหมือนกันนะ
ก็ ใช่ครับผมก็ตั้งแต่เริ่มทำงานกับกุชชี่ก็น่าจะเข้าปีที่4แล้ว
อืม
ก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปเปิดประสบการณ์ต่างๆหลายๆที่แล้วกันกับกุชชี่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็ขอบคุณกุชชี่มากๆด้วย
ก็ยังมีเตรียมไปอีกบ้างหรือเปล่าเพราะแบบมันก็ต้องมีแฟชั่น
ก็มีนะ
week ก็ยังมีอยู่
ก็มี ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนหรืออะไรยังไงแต่มีแน่นอนครับ
ได้มีเวลาอยู่เมืองไทยบ้างไหม เออ welcome back
ช่วงนี้ได้อยู่บ่อยขึ้นแล้วกันเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีบินไปประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็มีบินไปต้นเดือนหน้าอีกแล้ว ก็นั่นแหละแต่ว่าก็ได้อยู่บ้านเยอะหน่อยได้เจอลูกๆเยอะหน่อยครับผม
แล้วเห็นล่าสุดแบบอ่ะเราแบบน้องแมวลูกน้องแมวของเรามันยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
กล้ามโตน้องแมวกล้ามโตนี่มันแบบเออลูกเราเนี่ย
อ๋อ ทุกคนชอบเข้าใจผิดว่าที่อาซาแต่งตัวกองเต้แต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นผมจับแต่งแต่จริงคือคุณแม่จับแต่งนะครับผมใช่ผมก็แบบตลกดีแบบเปิดไปเห็นแบบแม่เอากล้ามไปใส่ให้อาซาให้กองเต้แล้วแบบโพสต์ของน้องๆทั้งสองก็คือแบบเข้ากับกล้ามมากๆน่ารักครับผม
เอาแล้วปกติคืออะตัวกราฟเองอะด้วยความที่บินบ่อยมากอะแล้วน้องแมวก็ไปอยู่กับแม่
ใช่ครับ
ยังติดเราอยู่ไหม
ก็ติดนะครับติดแบบผมไปดูพฤติกรรมแบบเวลาแมวบอกรักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าน้องๆก็มีทุกอย่างครบกับผม
อ๋อคือเราก็กลัวเหมือนกันอะเนาะว่าแบบเขาจะไม่รักเราซะแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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  ใช่ใช่แต่ไปแบบ recheck ข้อมูลเอ้ยก็น้องเขาก็ทำแบบนี้กับเรานี่หว่าอะไรก็แสดงว่าน่าจะยังรักเราอยู่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เทสยังไงคะพฤติกรรมแมวยังรักเราอยู่
เช่นแบบเวลามองหน้าเขาแล้วถ้าเกิดกระพริบตาแล้วเขากระพริบตาตอบเนี่ยแปลว่าเขาบอกรักเราอยู่
อ่าไม่ได้คิดเองเนาะเรา
อ่าหรือว่าแบบ มี
มีหลักฐานยืนยันมี reference เนาะโอเค
มีครับผมหรือว่าแบบเดินเดินมาแล้วก็แบบมาทิ้งตัวกลางเกาะ อ้าพุงให้เกาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่ารัก
อ่ะไม่ใช่แค่แบบแมวเป็นแฟนคนไทยด้วยแฟนๆชาวไทยที่บอกก็รอพี่กลัฟแบบมีงานที่ไทยอ่ะยังมีโอกาส <laughs> มีงานที่ไทยได้เจอกันไหม
มีครับ ก็มีเรื่อยๆแหละครับผมก็อย่างวันนี้ก็งานที่ไทยนะ <laughs> ใช่ใช่หลังจากนี้ก็อาจจะมีงานที่ไทยเรื่อยๆแหละก็รอติดตามว่าจะเป็นงานอะไรครับผมแต่มีเรื่อยๆแน่นอนครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ welcome back อะ เอออัปเดตซะหน่อยงานเพลงอ่ะวันนี้เรามีร้องเพลง
อืม
เราจะมีเพลงใหม่เมื่อไหร่
มี
อัปเดตเรามีให้อัปเดตเรื่อย
มีแน่นอนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้จะเดือนไหนเหมือนกันแต่คิดว่าในปีนี้แหละพยายามจะปล่อยให้ทันในปีนี้ครับผมก็ฝากเราติดตามด้วย
ๆเห็นวันก่อนมีบอกว่าน่าจะมี featuring กับแบบสักหนึ่งอ่ะสักหนึ่งีโปรเจกต์อ่าก็ได้ก็ได้คือก็ได้คือ
อ่ะม ก็ได้ มีก็ได้ ไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวหลุดอีกแล้ว อยากให้เซอร์ไพรส์กันละกัน
อืมอืมแต่ว่าแบบแฟนๆน่าจะว้าวเนาะ
ครับ คนอื่นว้าวไหมไม่รู้แต่ผมว้าว
ผมว้าวอ่าเหมือนเดิม <laughs> ผมว้าวแน่โอเค
ใช่ครับ ผมว้าวแน่
อืม
เอาตามความชอบตัวเองครับ
อืมอืมอ่ะแล้วก็คือเออแล้วงานแสดงอะไรเงี้ยของกลัฟมีถ่ายเอาไว้ด้วยเนาะ
อ่าอ๋อใช่ครับผมมีภาพยนตร์เรื่องวันทองครับผมก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้อยู่
มีภาพยนตร์มีอะไรเงี้ย
ช่วงตัดต่อแล้วกัน
อืม
ก็คิดว่าประมาณต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกัน
อืม
ครับ
เนาะตอนนี้บ้างไหมละคร
ละครมี
ความลับเยอะอะคนเนี้ยเออ
ละครมี ส่วนใหญ่มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เอออย่าเพิ่งบอกนะอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะ
แต่ก็
อืม
เออ
ก็มีละครครับ
เออ <laughs> ก็น่าจะเป็นปีหน้าเหมือนกันเนาะ
อืมน่าจะ on air น่าจะปีหน้าชัวร์ๆเพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จก็ยังไม่รู้ถ่ายเสร็จทันปีนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
แสดงว่าถ่าย จะเริ่มถ่าย
น่าจะใกล้แล้วครับผม
อ่ะถ้างั้นงานประจำปีของเราในช่วงสิ้นปีที่มีทุกปีปีนี้จะมีไหมครับ
ไม่รู้ดูก่อน
นะ เราไม่แบบไม่แบบเออ
<laughs> อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมครับเดี๋ยวลองขออนุญาตไปปรึกษากับทีมก่อนแล้วกัน ว่าจะยังไงดีครับผม
เพราะจริงๆทุกปีแบบกลัฟก็ทำมาทุกอย่างแล้วเนาะ
ใช่
คอนเสิร์ตเตะบอล
ใช่ครับแฟนๆเบื่อแล้วมั้ง
มัน ครบแล้วไหม
แฟนๆเบื่อแล้วแล้ว
ดำน้ำให้ดู
ว่ายน้ำ
เออลองไหม
เดี๋ยวไปจัดที่แบบสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เลย
ติดสระติดสระ
เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยว
แต่ก็น่าจะมีแหละน่าจะมีให้แฟนๆเพราะมัน
คิดว่าแต่ว่าถ้าไม่ติดอะไรนะครับ
ก็ให้แฟนๆเตรียมตัวไว้เนาะแบบช่วงใกล้ๆวันเกิดใกล้ๆอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
อืมอืมอืมใช่ครับผมช่วงนี้ก็เริ่มเตรียมตัวได้แล้วครับ
อ่า
เตรียมข้อเข่าเตรียมอะไรให้พร้อม
<laughs> เลยเหรอ แสดงว่าต้องใช้กำลัง หรอมันต้องใช้กำลังเหรอแฟนๆต้องยังไง
พาไปวิ่ง
ฮะ ตายละ
<laughs> พาแฟนๆไปลงมาราธอน
อ่าถามแฟนๆด้วย
อะไรอย่างงี้
<laughs> ว่าไหวไหม
ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นอ่ะเรียบร้อยฝากซะหน่อยละกันเออแฟนซะหน่อย
ฝากอะไรนะครับ
ฝากถึงแฟนๆที่แบบติดตามเราขอบคุณเขาหน่อยเราต้อง
อ๋อฝากเดี๋ยวแฟนๆ โอเคก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support กันดีมากๆเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะ มีอะไรออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆแหละครับผมก็ฝาก support ผลงานต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ